สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ชลบุรีนะคะ มาไกล ก็ได้ดูคลิปจากใน Facebook แล้วก็ใน YouTube เห็นว่ามีคาเฟ่หนึ่งในจังหวัดชลบุรีที่บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่เส้นชลบุรีบางละมุงแล้ว จะเห็นว่าทางด้านขวาเนี่ยค่ะ ถึงแล้วเนาะ ป้าบุญคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับรถแล้วก็เข้าไปดูข้างใน ไม่เคยมาทางนี้เลยนะคะ รถเยอะใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ตอนนี้จะกลับรถแล้วค่ะ โอเค ฝั่งนี้ก็มีครัวบ้านป้าบุญเหมือนกันนะ มีของเล่น มีแบบเหมือนเป็นแบบโอเค กลับรถก่อนนะคะ ตอนนี้กลับรถมาแล้วด้านหน้าซ้ายมือนะคะ จะชื่อว่าป้าบุญคาเฟ่นะคะ รถจอดกันเยอะเลยทีเดียว ข้างในก็จะมีเป็นซุ้มๆให้นั่งริมน้ำนะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างใน อย่าลืมทำตามกติกาเหมือนเดิมค่ะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา Happy Kids แกรนด์ กายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสถานที่เที่ยวแนวครอบครัวนะคะ หาที่จอดกันก่อนค่ะ ตรงนี้จอดได้ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ โอเค ได้ที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันว่า ชื่ออะไรนะแกรน
ป้าบุญค่ะ
ป้าบุญคาเฟ่
ป้าบุญรอ
คาเฟ่ที่ไม่ได้เป็นแค่คาเฟ่อย่างเดียว มีอาหารสเต็ก อาหารอีสาน จิ้มจุ่ม ซีฟู้ดค็อกเทล
ไอติม
ว่าแต่ทางเข้าอยู่ไหนนะ นั่นไงสะพานตรงนั้นใช่ไหมแกน เออ ไป มากันค่ะ ทางเข้า
นี่เถอะร้อนมากเลย
หืม นี่ขนาดเธอมีร่มเธอยังบอกว่าร้อนเลยนะ เอออย่าเพิ่งปิดสิ ป๊าป๊าล่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นมุมน้ำตก ไม่มีใครรอป๊าป๊าเลย <laughs> น้องกุ๊กไก่ นี่มี
นกยูงหน่ากระต่าย
ไม่ใช่นกยูง ไงที่เขาบอกว่ามีปลาทองหรือปลาคราฟเป็นร้อยร้อยตัวอยู่ตรงนี้นี่เอง เยอะมาก อืม เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อืม สวยไหมคะ สวยไหมคะ อืม สวยไหมคะ สวยมาก เยอะมากเลย เยอะมากเลย ไปไปซื้อข้างหน้าลูก ซื้อข้างหน้าตรงนี้ ไปไป
ร่มมาอันเดียวอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงวางทิ้งไว้ตรงนู้นน่ะ กายวางทิ้งเอาไว้อะค่ะ อือหือ เยอะมาก เยอะมาก ส่วนใหญ่เป็นปลาคราฟนะเธอ ใช่ปะ ตะกี้กายเดิน พ่อ ตะกี้กายเดินบนก้อนหินเนี่ย ใจกล้ามากเลยอ่ะ <laughs> เยอะมากเลย แกนั่งไม่มีถ่ายรูปให้ เอาไหม เยอะมาก อืม
โอ้ป้ามีตัวนี้ด้วย อุ้ยเต่าด้วยอ่ะ
โอ้บ่อตรงนู้นก็มีลูก มันมียาวถึงตรงนู้นเลย อืม โอเคไหม เนี่ยตอนเย็นมันก็นั่งตรงนี้ได้อะค่ะ ป้าตอนเย็นก็มานั่งตรงนี้ได้อะค่ะ
ตรงนี้ยังไม่ใช่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แย่งแย่ง ไม่แย่งของ
<laughs> ของเจ๊เจ๊หมดแล้วเหรอคะ
เฮ้ยตัวนี้ก็กินเหมือนกัน
อืม เยอะจัง เห็นไหม
มันจะให้เต่า ตายอยู่ไหนเนี่ย เต่า นั่นไง โอ้ยอยู่ตรงนั้นใครจะให้ ใครจะเอาอันไป ป้าเราหมดแล้ว แล้ว เอาแย่ง เอาแย่งแย่ง ดูดิมันยังหิวเลย หมดแล้วอ่ะ
อืม
โอ้เต่า
ตะภาพน้ำเขาบอก เป็นตะภาพน้ำ เหมือนเขาจะขึ้นมาเลยอ่ะเนาะ
ใช่ เป็นแบบว่ามาเหรอ เนี่ยมันจะเอาอ่ะ
ระวังมันงับปาก <laughs> งับมือหนูนะลูก
มันดูไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงคะ อยู่นี่ไงคะ เออ มันอ้าปากแล้วว่ากาย
อาปาก
อืม โดน โดนปลาเบียด อยู่ตรงนี้ลูก
มาให้ตรงไหน ไหนอ่ะมันอยู่นั่นน่ะ
อยู่นั่น อยู่นั่น อยู่นั่น
เฮ้ยมันจะขึ้นอ่ะ นั่งดีกว่าจะได้ตัวไม่ตรง ป้าหลังป้าเต็มเลยอะค่ะ
อยากขึ้นนะอยากขึ้นโอ้อยากขึ้นอยากขึ้น ขึ้นไม่ไหว ไปหาโต๊ะนั่งกันดีไหมคะลูก
โอ้โหตีหัวตา
มีแต่เก้าอี้
เออนั่นแหละเก้าอี้นั่ง
ตะกี้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงซุ้มขายอาหารปลาเขาบอกว่ามันมีหลายซุ้มให้เลือกนั่งได้ตามอิสระซึ่งพอเราบอกว่าเรามาแบบมีเด็กอ่ะเขาก็แนะนำว่ามันมีโซนของเล่นอยู่ตรงนู้น เขาก็เลยให้เราไปนั่งอยู่โซนนั้นได้ ดีไหม ปลาเยอะมากอ่ะ
ใช่เขาเลี้ยงได้ยังไงนะ
อืมสวยเนาะ
มันก็มันมีชีวิตอยู่ได้นาน เลี้ยงมันมันตายง่ายนะปลาเนี่ย
ปลาคราฟตายอืม
มันเลี้ยงมันเก่ง
อืม ก็ ค่อนข้างกว้าง อ๋อจริงๆก็มีโต๊ะว่างอยู่หลายโต๊ะอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ก็ว่างอยู่ แต่มันไม่มันไม่ใกล้ของเล่นนะคะ อืม เข้าห้องน้ำไหม แง่ข้างหน้าเป็นซุ้มของเล่น นี่ตรงนี้เรียกว่าซุ้มของเล่นนะคะ นี่ เราจะปล่อยให้เด็กๆเล่นกันตรงนี้เพราะว่าข้างบนเขาก็มีเป็น กันแดดให้อยู่ตรงนี้ว่างป่ะจ๊ะหกที่นั่งได้เนาะ
ได้ค่ะเชิญนั่ง
ค่ะ สนุกกันเลยค่ะ โอเคเราจะนั่งกันตรงนี้นะคะให้เด็กๆนั่งเล่นกันตรงนี้ก่อนค่ะ มาค่ะ ไปชม สวนหย่อมของ ป้าบุญคาเฟ่กันนะคะ นี่ มีน้ำตกด้วย โอ้ น้องแกรนทำอะไรคะ ระวังมันกัดนะ มันกัดเปล่า โอ้กระดีมันกระเด็น ต้องก้อนเล็กกว่านั้นนะลูก เขากินไม่ได้ลูก โอ้ยปลาเยอะมากเลย
เปียกเลย
เปียกเลยเหรอคะ
หนูฝากหนูตังไว้ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ยฝาก อุ้ย ไหนเม็ดปลาทอง
นี่ก็ว่าน้ำอะไรหยด อ๋อ ข้างบนมันมี
ไหนปลาทอง
นี่ไง สีทองไหมล่ะ
โอ้ยมันก็คือปลาคาร์ฟสีทอง นี่
ครับ
กินอันเนี้ย
ครับ
เจ๊ใจขออันหนึ่งแม่ มันกินกายก็ต้องเทสิ เจ๊ใจขออันหนึ่งแม่ เก็บไว้นั่นน่ะ ก้อนเดียวนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดาวอ่ะ ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน โอ้โห แย่งแย่งแย่ง แย่งทำไม กายเอาเปล่า กาย มันแย่งอ่ะ ถือไว้ ถือไว้ห้ามตกนะ เอาไปเลย หนูไปให้บันหนูได้ได้ไหม
ได้ได้ไปสิ ดูแล้วเพลินมากเลยค่ะ แหมเด็กๆก็สนุกกันไป
การจะไปให้อาหาร
กายให้ชิ้นเล็กๆนะครับลูก ให้ทีละนิดนึง
แย่งกันทำไมอ่ะ
เขาหิวไงคะ
แล้วอยู่ไหนแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ให้แค่นี้ โอ้โห ให้นิดเดียวก็ยังกิน ให้ เล็กมากเลย เอา ไม่ได้
น้องปลาเวียนหัวหมดแล้ว
มีใครเห็นเต่าบ้าง อยากลงไปบ้าง โอ้โห
ขวดแล้วเอาขวดไปคืน
เอ้นี่คือปลากี่ตัวเนี่ย
<laughs> ระวังมันตอดนิ้วหนู
มันใหญ่
โอ้โห โอ๊ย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 
อุ้ย อุ้ย กายเตะให้มันหน่อย
ไม่เอาไม่เอาระวังมันมันงับลูก
ใส่จมูกมันแล้วมันก็เอาลงไปในน้ำแล้วก็ หมดแล้วว่า กาย ออกมา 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 ออกมาเพื่อ
เดี๋ยวตกลงไปครับ
ตกนะจะจะหัวเราะเลยถ้าตกอ่ะไม่เชื่อ ก็ให้พวก เอานั่นน่ะ โอ้ให้พวกนี้ก็ได้ แต่มันไม่ยอมมานะ ก็เนี่ยกินไปสิตรงนี้ก็ให้มันกินไป เออ ป้าไม่ให้ แย่งจัง นั่นคือพลังความเร็ว ให้อีกเหรอคะหนู โหหนูว่าอาหารนี้คุ้มสุด โอ้โห โอ้โห เต็มขา
เปียกหมดเลยเนี่ย พอแล้วค่ะ